เดี๋ยวยังไงครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกุ้งเต้นอ้าวมีน้องอ่ะเอ้ยสอนมาเอ้ยคุณคิดว่าฝรั่งกินไม่เป็นใช่ไหมครับมาครับ เข้าสู่หนึ่งล้าน subscribe จัดไป สวัสดีครับ แฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้ครับทุกคนก็จัดเป็นพิเศษมากเลยครับทุกคนเพราะว่าคือก็เห็นว่าแบบหลายๆคนใช่ไหมใน YouTube เขาก็กำลังจะทำอ่ากุ้งเต้นนะครับซึ่งแฮทเป็นคนที่แบบว่าอยากกินมานานแล้วตั้งแต่แบบสองปีที่แล้วครับทุกคนแต่ว่าแบบไม่ได้มีโอกาสเพราะโควิดพอก็ต้องกลับบ้านยังไงก็คือแฮทก็กลับมาที่เมืองไทยแล้วครับทุกคนแล้ววันนี้ครับทุกคนเรามีกุ้งฝอยตรงนี้เอ้ยหนักมากครับทุกคนตรงนี้ครับทุกคนหลายตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกุ้งเต้น
กุ้งเต้นท่ายึกยักยึกยัก
แกก็บอกตรงๆกันว่าแฮทก็แบบทำตรงนี้นะครับซุนครบตรงนี้นะครับผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็จะกินนะครับดูว่ามันจะเป็นยังไงก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะ ขอโทษครับน้องๆผมขอโทษนะครับทุกคนมันจะเป็นครั้งแรกของแฮทที่เคยกินกุ้งเต้นมาก่อนแล้วก็แบบก็รู้สึกผิดแต่เข้าใจว่ามันเป็นของกินนะครับทุกคนแต่ยังไงก็คือแบบว่าแบบเฮ้ยก็รู้สึกผิดอยู่ดีอะยังไงก็ขอให้เราเจอกันเป็นเพื่อนกันในชาติหน้านะครับผมสักวันหนึ่งอะผมไม่ได้แบบว่าไม่อยากจะเกิดมาเป็นกุ้งครับขอให้น้องกุ้งก็เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีกว่าครับผม
ลองไปฟังตอนกุ้งตามน้อง เป็นคันลองของคนอีสาน อันก้อยกุ้งก็กินมานาน แต่บ่
อันนี้ครับทุกคนแฮทขอเตือนน้องๆไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณทำแบบว่าของดิบไม่เป็นอย่าทำนะครับผมเพราะว่าของดิบก็มันจะค่อนข้างแบบอันตรายได้นะครับเออมันอาจจะแบบว่าเป็นพิษได้นะครับทุกคนถ้าจะกินถ้าจะทำก็ให้ผู้ใหญ่มาช่วยนะครับผมอ้าวมีน้องอ่ะเอ้ยสอนมาพี่บอกว่าให้รอตรงนี้นะโอ้ยเขาไม่ฟังเลยครับทุกคนนี่ครับปัญหากับกุ้งครับก็คือแบบเขาวุ่นวายตลอดนะเดี๋ยวยังไงเรา stop เราต้องรีบกินนะครับไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งมันจะแบบกระจัดกระจายไปทั่วนะครับทั่วห้องของแฮทเลยนะครับ <laughs> ที่ผ่านมาใช่ไหมครับแฮทก็เห็นแบบว่า YouTube ช่องอื่นๆเขาก็ทำกันเนาะเขาบอกว่าทำเองกินเองอย่างนี้แฮทก็คล้ายๆนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับผมแต่ว่าวิธีการที่เราจะทำมันจะแตกต่างนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่ถ้วยนะครับเราก็จะใส่เป็นถุงนะครับเราจะเอาถุงมาแล้วก็เขย่านะครับทุกคนอ่าในการผสมกุ้งกับเครื่องของเรานะครับเครื่องก็มาครบแล้วนะครับผมยังไงครับทุกคนก็เราจะใส่เครื่องก่อนนะครับในถุงใช่ไหมครับอันนี้คือถ้าเป็นคนร้อยเอ็ดหรือว่าคนอีสานก็คือเราทำกันอย่างนี้ครับทุกคนเราจะใช้ถุงนะครับแล้วก็มาขยอยนะครับขยอยอย่างนี้เลยนะครับผมเออมันจะง่ายกว่าครับง่ายสุดนะครับแล้วก็มันจะแบบเออสำหรับคนที่เราแบบว่าขี้เกียจเนาะไม่ต้องแบบเสียเวลาในการล้างจานครับทุกคนก็แบบว่ามันทำได้ง่ายๆครับ มาครับทุกคนก็เปิดนะครับเปิดถุงตรงนี้นะครับ โอ้ทุกคนดูสิครับอันนี้แค่ก็ขอแบบว่าเผ็ดๆเลยนะบอกเผ็ดบอแซ่บนะครับทุกคนเฮ้ยเราชอบแบบโจ๊ะๆนะครับมันต้องแบบจัดให้สุดนะครับผม มาครับเนี่ย ถุงเอ้ยเทเลยครับเออเออหมดนะหมดนะอ่าหมดแล้วหมดแล้วมาครับเออส่วนตรงนี้ครับทุกคนก็มันจะเป็นน้ำปลานะครับกับมะนาวครับซึ่งผสมกันแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมก็ใส่ในถุงเลยนะครับตอนนี้เลยนะครับผมที่ที่มีกุ้งเยอะๆใช่ไหมแบบหลายตัวเลยนะคือเราจะกินเยอะนะครับเดี๋ยวฮันก็จะแบบเลี้ยงเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนบ้านนะครับก็ชวนก็เหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าแบบสร้างสรรค์ก่อนนะครับที่ สร้างสอนสร้างสอนหรือเปล่าสร้างสอนกันนะครับทุกคนก็แบบชวนหลายคนมากินนะครับ อ่ะโอเคไหนๆก็น้ำปลากับมะนาวก็เรียบร้อยแล้วนะครับเทเลยครับ อ่ะส่วนตรงนี้ครับทุกคนก็เรามีมะนาวเพิ่มมาเพื่อว่าเราอยากจะบีบแล้วก็อ่าใส่นะครับถึงเวลาแล้วแล้วนะครับผมน้องๆครับเราก็จะกินกุ้งกันนะครับตอนนี้นะครับมาครับกุ้งไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะโอเคครับน้องๆมาครับมาครับมันใส่ได้เปล่ามันใส่ได้ วุ่นวายแล้วอ่ะอ่ะใจเย็นๆนะลูกอ๋อไปก่อนไปก่อนเอ้ยขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ นายๆครับทุกคนก็กุ้งก็พอแล้วครับมาเป็ดแล้วก็มาเขย่าครับทุกคนเขย่าเยอะๆเลยนะ เราก็จะดูกันว่ากุ้งเขาจะเต้นหรือเปล่าครับทุกคน <laughs> เขาเต้นจริงด้วยเดี๋ยวขอใส่มะนาวเพิ่มครับ เฮ้ยกุ้งเต้นจริงครับทุกคนเขาแบบเต้นแบบจริงจังด้วย โอเคครับน้องๆขออนุญาตกินด้วยนะครับขออนุญาตกินด้วยนะครับมาเลยครับมาเอ้ยมาเลยครับฮันไม่เคยกินอะไรที่มันแบบว่าแบบยังขยับตัวอยู่ครับทุกคนมันน่ากลัว อันนี้ครับทุกคนก็มันมันจะมีกุ้งหลายตัวอยู่อันนี้คือมันมีกุ้งเยอะอยู่นะครับทุกคนดูสิครับดูสิครับผมอย่าหลายตัวอยู่เลยนะ <laughs> สองสามตัวที่ยังขยับอยู่เลยนะมาครับนะหนึ่งสองสามอร่อยมากครับทุกคนคือแบบ the best เลยนะมันเด็ดมากมันแบบ ยังไม่ได้กินครับมาครับของจริงของแท้ครับมาเลยครับผม พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับน้องๆจริงๆอ่ะมาครับ พูดถึงมันอร่อยครับทุกคนโอ้ โอ้ยมันก็จะเผ็ดๆนะครับแล้วก็แบบเข้มข้นนิดนึงเออมันแซ่บครับทุกคนมากินคำที่สองครับทุกคน ต้องกินแบบเผ็ดๆเลยนะครับทุกคนมาเลยครับมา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 ฮึบฮึบฮึบฮะ อืมอร่อยครับทุกคนยิ่งกินก็ยิ่งอร่อยนะเผ็ดมากอู้อู้อู้ รสชาติก็จะคล้ายๆกับพวกแบบลาบเลยไม่งั้นก็ก้อยดิบนะครับทุกคนก็ของดิบวัตถุดิบมันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วเนาะอืมแล้วก็ขั้นตอนการทำก็มันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วอ่ะแต่อันนี้ผ่านครับทุกคนอร่อยมากครับทุกคนดูสิครับเออ ทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้มันมันเริ่มเผ็ดแล้วอ่ะจริงๆแบบ โอ้ยเผ็ดมากอ่ะเดี๋ยวยังไงครับทุกคนก็จะกินอันนี้ให้หมดแล้วก็ทำต่อไปแล้วก็แบบไปแจกไปกินกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็แบบเพื่อนบ้านด้วยครับทุกคนยังไงครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมีแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีแบบว่าของกินของแปลกที่คุณอยากให้แฮทกินเพราะว่าคุณชอบชอบแบบบังคับให้แฮทกินอะไรของแปลกๆแต่จริงๆแล้วคือมันอร่อยครับทุกคนมันแบบเปิดโลกมันเป็นประสบการณ์ที่ดีครับขอบคุณด้วยนะครับก็บอกมาในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวยังไงก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมทุกคนเราเราใกล้จะถึงห้าแสน subscribe แล้วนะครับบอกเลยว่าเราจะมีของพิเศษนะครับผมตอนที่เราถึงห้าแสน subscribe แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนเฮ้ยฝรั่งไทยแท้ๆก็ไปแล้วนะครับผมไป